ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกทุกท่าน วันนี้จะนำเสนอเรื่องราวที่เป็นสาระธรรมคำสอน ของพระเกจิอาจารย์และพระอริยสงฆ์ ซึ่งเราท่านทั้งหลาย สามารถน้อมนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดประโยชน์เกื้อกูล เป็นการสั่งสมบารมี ทั้งในชาตินี้ และเก็บกักตุนไว้ในชาติหน้า ท่านสาธุชนผู้ใคร่ต่อการปฏิบัติธรรมที่เคารพทุกทุกท่าน โอวาทของพระสุปฏิปันโน สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร อำนาจของกรรมใหญ่ที่สุดในโลก ไม่มีอำนาจใด อาจทำลายได้ แม้อำนาจของกรรมดีก็ไม่อาจทำลายอำนาจของกรรมชั่ว และอำนาจของกรรมชั่ว ก็ไม่อาจทำลายอำนาจของกรรมดี อย่างมากที่สุด ที่มีอยู่คือ อำนาจของกรรมดี แม้ทำให้มาก ให้สม่ำเสมอ ในภพภูมินี้ ก็อาจจะทำให้อำนาจของกรรมชั่ว ที่ได้ทำมาแล้ว ตามมาถึงได้ยาก ธรรมะสำคัญประการหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ ทรงสรรเสริญคือ เมตตาธรรม ใครทั้งหลาย ก็สรรเสริญบรรดาผู้มีเมตตาธรรม ในขณะเดียวกัน ก็มีผู้ต้องเป็นทุกข์เพราะมีเมตตา ด้วยหลงเข้าใจว่า เมื่อมีเมตตา มีความสงสาร ก็ต้องมีใจไม่เป็นสุข ซึ่งที่จริงหาถูกต้องไม่ มีเมตตาต่อเขาผู้เป็นทุกข์นั้นดีนัก แต่อย่าลืมเมตตาตน ตนเองปล่อยให้ใจตัวเองเป็นทุกข์เพราะเมตตาเขา ไม่มีอำนาจใดจะไปสู้กับอำนาจธรรมของใครได้ เมื่อเชื่อในเรื่องอำนาจกรรมเช่นนี้ ใจที่มีเมตตาก็จะเป็นการมีเมตตาอย่างถูกต้อง อย่างมีปัญญา ไม่พาใจตัวเองไปสู่ความเร่าร้อนด้วยความเมตตาที่ไม่ถูกต้อง หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี ท่านกล่าวว่า พูดมาก เสียมาก พูดน้อย เสียน้อย ไม่พูด ไม่เสีย นิ่งเสีย โพธิสัตว์ มนุษย์ผู้ใดเห็นแก่งานส่วนตัว มนุษย์ผู้นั้นจะไม่มีงานทำในไม่ช้า มนุษย์ผู้ใดเห็นแก่ทรัพย์ส่วนตัว มนุษย์ผู้นั้นจะไม่มีทรัพย์ครองในไม่ช้า มนุษย์ผู้ใดเห็นแก่นอนมาก มนุษย์ผู้นั้นจะไม่ได้นอนในไม่ช้า สมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร มันสร้างบารมีไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเอง ลูกเอ๋ย ก่อนจะเที่ยวไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย หากไม่เช่นนั้นแล้ว เจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมี ที่เที่ยวไปขอยืมมาจนพ้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัวแล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า มันสร้างบารมีไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลา เทพเจ้าองค์ใด จะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นถึงเวลา ทั่วฟ้าดิน ก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า หลวงพ่อเงิน พุทธโชติ วัดหิรัญญาราม วัดวังตะโก ตำบลบางคลาน อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร การศึกษากรรมฐาน ควรทำให้แจ้งและถูกต้องตามหลักธรรมวินัย เพราะเมื่อคิดผิด สอนผิด พิจารณาด้วยสัญญาผิดผิด ก็จะทำให้เสียเวลา ทั้งยังเป็นผู้ทำลายคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกด้วย กรรมเก่าของเราเคยทำไว้อย่างไร ก็ตายด้วยโรคเก่านั้น พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันสิริจันโท วัดบรมาจารย์ จันสิริจันโท วัดบรมนิวาส ราชวรวิหาร ควรพวกเราทั้งหลาย คิดดูให้เห็นโทษ และคุณแห่งความตายเสียให้ชัดใจ ผู้มีปัญญาไม่ควรประมาทความตาย ให้เห็นว่าเป็นสมบัติสำหรับตัวเรา เราจะต้องการในกาลอันสมควร คือความตายมาถึงเราสมัยใด สมัยนั้นแหละชื่อว่าการอันสมควร ไม่ควรจะเกลียด ไม่ควรจะกลัว สังขารทั้งหลาย คือสัตว์ที่เกิดมาในไตรภพ จะหลีกหลบให้พ้นจากความตายไม่มีเลย เมื่อมีความเกิดเป็นเบื้องต้นแล้ว ย่อมมีความตายเป็นเบื้องปลายทุกคน ในหนึ่ง ให้เอาความเกิดความตายซึ่งมีประจำทุกวันเป็นเครื่องหมาย เมื่อพิจารณาถึงความตาย ก็ต้องพิจารณาถึงความป่วยไข้ และความแก่ ความชรา เพราะเป็นเหตุเป็นผลกัน ให้พิจารณาถึงพยาธิความป่วยไข้ว่า เรามีความป่วยไข้เป็นธรรมดา จะข้ามพ้นไปจากความป่วยไข้หาได้ไม่ ถ้าแลพิจารณาเห็นความชราเป็นปัจจุบันก็เกิด ความระงับสังขารทั้งหลายนั้น ท่านมิได้หมายถึงความตาย ท่านหมายถึงวิปัสสนาญาณ และอาสวัคยญาณ คือปัญญารู้เท่าทันสังขาร รู้ความสิ้นไปแห่งอาสวะเป็นชื่อของพระนิพพาน เป็นยอดแห่งความสุข หลวงปู่เสา กันตะสีโล วัดเลียบ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี การให้ทานอันใดอันใด ก็ให้กันมามากแล้ว ย่อมมีผลานิสงส์มากเหมือนกัน แต่ยังสู้ผู้เข้ามาบวชเป็นตาเป็นตาปะขาว เป็นแม่ชีแล้วรักษาศีลอุโบสถไม่ได้ มีอานิสงส์มากกว่าให้ทานนั้นเสียอีก ถ้าใครอยากได้บุญมากๆ ได้ไปสวรรค์ ไปพระนิพพาน เพื่อการพ้นทุกข์ แล้วละก็ ควรบวชเป็นตาปะขาว เป็นแม่ชีรักษาศีลอุโบสถเสียในวันนี้ การปฏิบัติสมาธิภาวนานั้น เป็นชื่อแห่งความเพียรที่ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายในบวรพระพุทธศาสนา ได้ถือเป็นข้อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นอย่างยิ่ง ธรรมะที่จะนำมนุษย์ให้พ้นทุกข์นี้ได้แก่ ทุกข์นี้ได้แก่ ศีล สมาธิ ปัญญา เท่านั้น กรรมนี้แหละจะจำแนกสัตว์ให้เป็นไปต่างๆนานา ทำให้เลวให้ดีให้ชั่วให้ประเสริฐ ก็เป็นผลของกรรมที่ทำไว้ทั้งสิ้น เราเกิดเป็นมนุษย์มีความสูงศักดิ์มาก แต่อย่านำเรื่องของสัตว์มาประพฤติ มนุษย์ของเราจะต่ำกว่าสัตว์ และจะเลวกว่าสัตว์อีกมากเวลาตกนรก จะตกหลุมที่ร้อนกว่าสัตว์มากมาย อย่าพากันทำ ให้พากันละบาปและบำเพ็ญบุญ อย่าให้เสียชีวิตหนา เกิดมาเป็นมนุษย์ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ผู้ปฏิบัติพึงใช้อุบายปัญญาฟังธรรมเทศนาทุกเมื่อ ถึงจะอยู่คนเดียวก็ตาม คืออาศัยการสำเนียก กำหนดพิจารณาธรรมอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน ตา หู จมูก ลิ้น กาย ก็เป็นรูปธรรมที่มีอยู่ปรากฏอยู่ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ หรือสัมผัส ก็มีอยู่ปรากฏอยู่ ได้เห็นอยู่ ได้ยินอยู่ ได้สูดลม ลิ้มเลีย และสัมผัสอยู่ จิตใจเล่าก็มีอยู่ ความนึกคิด รู้สึกในอารมณ์ต่างๆ ทั้งดีและร้ายก็มีอยู่ ความเสื่อม ความเจริญ ทั้งภายนอกภายใน ก็มีอยู่ ธรรมชาติ อันมีอยู่โดยธรรมดา เขาแสดงความจริงคือ ความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ให้ปรากฏอยู่ทุกเมื่อ เช่น ใบไม้มันเหลือง หล่นร่วง ลงจากต้นไม้ ก็หล่นร่วง ลงจากต้นไม้ ก็แสดงความไม่เที่ยงให้เห็นดังนี้เป็นต้น เมื่อผู้ปฏิบัติมาพินิจพิจารณาด้วยสติปัญญา โดยอุบายนี้อยู่เสมอแล้ว ชื่อว่า ได้ฟังธรรมอยู่ทุกเมื่อ ทั้งกลางวัน และกลางคืน นั่นแล หลวงพ่อเภา พุทธสโร ท่านพุทธสราจารย์ วัดเขาวงกต ตำบลสนามแจง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี อันการที่จะเจริญสมถะและวิปัสสนากรรมฐานนั้น จำต้องอบรมศีลของตนนั้นให้บริสุทธิ์เสียก่อน ถ้าศีลยังบกพร่อง แม้จะเจริญวิปัสสนาก็ไม่มั่นคงถาวร ดุจไม้ที่ไร้แก่นฉันนั้น สำหรับฆราวาสให้รักษาศีลห้าและศีลแปดให้ได้ สำหรับพระสงฆ์องค์เณรให้พิจารณากายและจิต ให้ฆ่าเสียซึ่งกิเลสทั้งปวง คือ โลโภ โทโส โมโห เอาออกให้หมดในจิตใจ เมื่อออกไปหมดสิ้นแล้ว จะไม่มีอวิชชาอีกต่อไป อวิชชาหมด ภพชาติ พระพุทธศาสนาสอนมนุษย์ในโลกนี้ด้วยธรรมะ เมื่อได้บวชเป็นพระเณร กินข้าวชาวบ้านการงานไม่ทำ เพียงให้นั่งภาวนา ปฏิบัติธรรม ศึกษาธรรมเท่านั้น ก็ต้องให้สำเร็จ จะได้ชดใช้หนี้บุญคุณเขาหมด เขาชาวบ้านนั้น ก็ได้ยกย่องว่าพระสงฆ์เป็นนาย พวกชาวบ้านเป็นทาสรับใช้เป็นทาสของพระสงฆ์ ชาวบ้านวางใจถึงปานนี้ ต้องเอาดีให้ได้ พ่อท่านคล้ายจันทสุวรรณโน วัดพระธาตุน้อย ตำบลช้างกลาง บทช้างกลาง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช เราเกิดมา ย่อมมีดีและมีชั่ว เป็นของคู่กัน สิ่งหนึ่งที่จะต้องกระทำให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง เพื่อประเทศชาติญาติวงศาคณาญาติร่วมโลก จะอยู่ได้อย่างเป็นปกติสุข ก็ต้องมีการรู้จักรับผิดชอบชั่วดี ใครมีหน้าที่อะไรก็ของใครของมัน อีกอย่างหนึ่ง ทุกคนเกิดมาในโลกนี้แล้ว ทุกคนก็มีโอกาสทำชั่วได้ ก็ควรหาโอกาสเสริมสร้างความดีเอาไว้บ้าง ท่านพระอาจารย์ของอาตมา เคยพูดไว้ว่า พระสงฆ์ทั้งหลายนั้น ท่านบวชเข้ามาก็เพื่อสร้างความดี มีศีล มีภาวนา ทำให้เกิดสติปัญญา คนทำความชั่วนั้น ก็เพราะไม่มีสติ ไม่มีปัญญา จึงเป็นเหตุให้ไปก่อทุกข์ภัยมาสู่ตนเอง พระอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานทั้งหลาย และพระอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณ ท่านสร้างแต่ความดีทั้งสิ้น ดังนั้น เราทั้งหลายก็ควรทำความดีกันได้แล้ว หลวงพ่อปาน โสนันโท นันโท วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในชีวิตฉันไม่เคยฆ่าสัตว์เลย ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ตาม ถ้าฆ่าโดยเจตนาแล้วไม่เคยทำ แม้แต่ยุงก็ไม่เคยตบ ในงานศพที่มาไหว้ศพน่ะ เขามาไหว้สัจธรรมของพระพุทธเจ้านะ คือท่านตรัสว่าร่างกายของคนนะมันเป็นอนิจจังไม่เที่ยง เวลาอยู่ก็เป็นทุกข์ในที่สุดก็ต้องอนัตตาคือตาย ใครบังคับบัญชาไม่ได้ เวลากราบทีแรกเขาทรงเทศไว้ถูก เทศไว้ตรง ข้าพระพุทธเจ้าขอยอมรับนับถือ เป็นมรณานุสติกรรมฐาน กราบครั้งที่สอง เขานึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์จากพระโอษฐ์ เหมือนดอกมะลิแก้วแพรวพราวไปด้วยความจริงอันประเสริฐ ทำบุคคลทั้งหลายไม่ให้เมามัน และทำให้เข้าถึงความสุข กราบครั้งที่สาม นึกถึงพระสงฆ์ พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ที่ท่านร้อยกรองพระธรรมวินัย ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้ว ไม่ปล่อยให้อันตรธานสูญไป ให้อันตรธานสูญไป รวบรวมเข้าไว้ นี่กราบความดีของพระสามพระนะ เขาไม่ได้กราบผีกราบศพ ถึงแม้เราจะมีคาถาอาคมของดีอะไรก็ตาม เราก็ต้องตาย ก่อนตายควรเลือกทางเดินเอา อย่างน้อยที่สุด เราควรไปสวรรค์ชั้นกามาวจรให้ได้ ขอให้ทุกคนนะ เวลาก่อนจะหลับ ให้นึกถึงความดีที่ตนเคยทำไว้ ทรัพย์สินที่สละเป็นวิหารทาน ธรรมทาน สังฆทานเลี้ยงพระ นึกถึงศีลที่ตน นึกถึงศีลที่ตนเคยรักษา เทศที่ตนเคยฟัง แล้วหมั่นภาวนาถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ พระพุทโธ ธัมโม สังโฆ แล้วจะรู้ว่าฉันหวังดีกับลูกหลานเพียงใด คนไหนทำดีมาก ไม่ได้ก็ให้สร้างความดีสองอย่างที่ฉันต้องการคือหนึ่ง อย่าดื่มสุราเมรัย สอง อย่าลักขโมย อย่าเป็นโจร เมื่อจะเจริญกรรมฐาน ให้ตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่ ให้เป็นญาณสมาธิแน่วแน่ ให้แผ่เมตแน่ ให้แผ่เมตตาไปทั่วจักรวาล แล้วจึงพิจารณาตามอารมณ์วิปัสสนา หรือภาวนาตามแบบสมถะ ทุกคนตายแล้วจงไปสวรรค์